มีประเด็นเล็กน้อยแต่ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันจริงๆระหว่าง ร้านตัดชุดน้องอุ้งอิงกับครูหมอนอิงนะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อร้านนะร้านตัดชุดลิเกเนาะคงไม่ต้องเอ่ยนะครับร้านหนึ่งเนาะ ก็ น้องอิงสั่งตัดชุดอะไรเรียบร้อยตัดแล้วก็ทางร้านจะโพสต์ชุดลงหน้าแอปแอปหนึ่งแต่ตอนนี้คุณครูหมอนอิงก็ทักไปบอกว่า อย่าเพิ่งลงได้ไหมรอให้น้องอ่า ใส่ก่อนค่อยลงอะไรเงี้ย ก็เลยดราม่าแชท ถล่มทลายกรณีที่ คุณครูไปเม้นในช่อง ของร้านตัดเสื้อไอ้ตัดชุดลิเกเนาะร้านนั้น จนคอมเมนต์พุ่งไป ห้าหกร้อย คอมเมนต์นะครับแล้วก็ยอดแชร์เป็นหลักร้อย ประเด็นนี้ทำให้ คนมองว่า น้องอิงเรื่องเยอะอะไรประมาณนี้น้องอิงเรื่องเยอะ คนตัดชุดไม่มีสิทธิ์ลงชุดเองเลยเหรออะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับแต่สุดท้ายคุณครูหมอนอิงก็เข้ามา อธิบายเข้ามาเล่าเข้ามาบอกว่า เหตุผลที่ทักไปบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดเผยได้ไหมอย่าเพิ่งลงได้ไหมก็เนื่องจากว่า อยากจะให้ น้องได้ใส่ก่อนแต่เรื่องนี้น้องอิงไม่รู้เรื่องเลยนะว่าคุณครูทักแชทไปแบบไหนอะไรเงี้ยการปกป้องลูกสาว ของคุณครูเนี่ยสุดยอดนะครับแต่ก็ไปกระทบสิทธิ์ของเจ้าของสิทธิ์ในการตัดเสื้อผ้าไง ร้านตัดเสื้อผ้าเป็นคนออกแบบเองอะไรเองไง ก็เลยไม่ได้มีสัญญาว่าจะห้ามเปิดเผยห้ามโน่นนี่นั่นเนาะ ก็เป็นธรรมดา ร้านไหนได้ตัดเสื้อผ้าน้องอิงก็อยากจะโปรโมทอ่ะ ว่าฉันนะตัดเสื้อผ้าน้องอิงนะเพราะน้องอิงเป็นซุปตาดังก็อยากจะ เปิดเผยให้คนได้รู้ว่าฉันตัดนะ จะได้มีออเดอร์อะไรเข้าไปปังๆนะครับแต่ประเด็นมันมีอยู่นิดเดียวละเรื่องของเรื่องนะครับ เรื่องของเรื่องอยู่ตรงที่ว่าการทักแชทไปส่วนตัวมันจะสุดยอดกว่าทักแชทไปคุยเลยหรือไม่ก็ โทรไปคุยแล้วว่าอ่าพี่คะ หนูหมอนอิงนะอยากจะให้อันนี้อันนั้นอันนี้อะไรคุยกันให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยแล้วก่อนที่จะแชทเข้าไปในเอ่อ inbox เข้าไปใน โลกออนไลน์ของช่องนั้นนะครับก็เลยทำให้มีคอมเมนต์แตกเลยโอ้โหเข้าไปอ่านแบบสุดบางคน อัดเละอ่ะอัดคุณครูเละเลยแล้วก็เมื่อเช้าประมาณห้าชั่วโมงที่แล้วคุณครูก็ออกมา ขอโทษนะครับเม้นเขาเรียกโพสต์หน้า หน้าช่องของตัวเองเลยนะ โพสต์ว่าอะไรเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับบางคนก็ยังไม่ได้อ่านนะ พี่หมอนอิงทำตัวไม่น่ารักนิสัยไม่ดี ไม่ได้คิดดีๆก่อนแทนที่จะทักไปหา พี่จุดๆๆตัดชุดลิเกก่อน ไม่ใช่เม้นไปเลยตอนนั้นคิดว่ายังไม่มีคนเห็นเยอะเลยเม้นว่ายังไม่อนุญาตให้ลงรูปนะคะ แต่ความจริงคือแค่ทักแชทไปว่า พี่คะหนูขอเก็บไว้เปิดเผยวันที่น้องใส่ได้ไหม แค่นี้ก็ไม่น่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นแล้ว ร้าน พี่จุดๆๆเปิดมาตั้งกี่ปีพี่เขามีมืออาชีพอยู่แล้ว พี่หมอนทำแบบนี้ร้านถูกคอมเมนต์ในทางเสียๆให้หาย โดยที่จริงๆแล้วแค่ทักไปร้านก็เข้าใจแล้ว พี่หมอนอิงผิดไปแล้วจริงๆค่ะ ที่ไม่คิดถึงผลกระทบ จะตามมาเรื่องนี้ต้องโทษพี่ ต้องขอโทษพี่จุดๆๆนะครับ เจ้าของร้านจริงๆนะคะหนูอยู่บนโลกโซเชียลแท้ๆแต่โง่ไม่รู้ ไม่รู้จักคิดจริงๆนี่คุณครูหมอนอิงโพสต์ในช่องตัวเองเมื่อประมาณห้าชั่วโมงที่แล้วนะครับแต่เม้นก่อนหน้าเป็นเม้น ก่อนหน้าก่อนก่อนก่อนหน้าของก่อนหน้าเนี่ย คุณครูเม้นไปในช่องของร้านตัด ชุดลิเกเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้พี่หมอนอิงเม้นว่าน้องยังไม่อนุญาตให้ลงเลยค่ะ อันนี้เม้นไปก่อนหน้านะเม้นไปในช่องนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทักไปคุยกันก็ได้ ทำไมเม้นให้ร้ายร้านแบบนี้ ตอนนั้นที่เม้นไปไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีร้านเลยค่ะ สาบานได้อันนี้ครูหมอนอิง เม้นไว้นะครับ แล้วน้องอิงก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเจตนาของเราคือจะบอก พี่เขาว่ายังไม่ลงรูปได้ไหมคะจริงๆก็แค่ทักไปก็พอ ไม่ควรพูดแบบนี้ทำให้ร้านถูกมองไม่ดีผิดจริงๆค่ะสมควรได้รับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ตักเตือนมาตัวเราทำตัวไร้การศึกษาจริงๆนี่คือแล้วก็ใต้นั้นโอ้โหคอมเมนต์ดูเดือดนะครับดูเดือดก็ สุดท้ายก็คือคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็คือให้อภัยนะครับเพราะว่า ใครก็ไม่รู้ได้ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดแบบนี้ นี่แหละครับการอยู่กับซุปตาดังอะไรนิดหน่อยต้องแบบสุดๆต้องดูแลต้องเข้าใจอะไรประมาณหนึ่งเลย นี่เอามาเล่านะครับเพราะว่า น้องอิงเนี่ยดูเหมือนธรรมดาแต่ว่าพิเศษมีคนรักคนแพงอะไรเนี้ยยิ่งถ้าถ้าไปในทางที่ไม่ดีคนไอ้พวกจ้องจะถล่มก็มีเยอะแยะเลย นะครับคนรักก็มีคนเกลียดก็มีนะครับจ้องจะถล่มโอ้เจอเข้าไปลุงไปอ่านนะ เราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เสื้อเหรอถึงไปห้ามเขาลงเขาตัดเสื้อเขาก็มีโอ้ยดานอนอีนอนนี่เยอะมากเลยครับใช้คำหยาบๆก็มี ไปอ่านดูแล้วก็อย่าอย่าไปคิดมากนะครับก็ให้กำลังใจคุณครูหมอนอิงว่าสู้ๆครับมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ แต่ก็จะทำให้ มีดราม่ามาถึงน้องเล็กน้อยเหมือนกันก็ไม่ต้องคิดอะไร นะสู้ต่อไปชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละนะ คนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่เคยทำอะไร นะคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยก็คือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยหรือไม่ก็คนที่ตายไปแล้วนะครับ ส่วนคนอยู่แล้วก็มีผิดพลาดมีพลาดพลั้งเป็นเรื่องธรรมดา อยู่ที่ว่าเราผิดแล้วเราจะขอโทษกลับมาแก้ไขสิ่งที่ผิดนั้นให้ดีได้เร็วช้าขนาดไหนเพื่อที่จะให้ ผลกระทบนั้นหยุดยั้งโดยเร็วคุณครูหมอนอิงทำถูกครับใครเห็นด้วยเม้นมา ประเด็นเรื่องชุด ของน้องนะครับชุดของน้องไปตัดไว้สองชุดชุดสี เขียวอ่อนแล้วก็สีชมพู น่าจะเป็นชุดตอน ตอนออกคอนเสิร์ตหรือชุดตอนรำเรื่องประมาณนี้แหละชุดเล็กชุดลิเก นะคงจะชุดคอนเสิร์ตอาจจะสวยๆเห็นว่าพี่นะพี่น้ำพี่น้ำหนึ่งมั้งที่ตัดจาก อเมริกาไอ้ตัดจากต่างประเทศเป็นคนออกคอสตูมต่างประเทศเป็นคนออกแบบให้แต่นี่อาจจะเป็นชุด ช่วงรำเรื่องนะครับเพราะว่าน้อง น้ำหนักขึ้นมาพอสมควรก็เลยชุดเก่าใส่ไม่ได้ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนชุดใหม่นะประเด็นอะไรก็มีอะไรก็ให้อภัยกันสู้กันไปนะครับ นี่แหละ มนุษย์ขี้เหม็น นะชอบก็เม้นลุงก็ดัดโอ้โหพูดระวังระวังก็ยังโดนเม้นเลย ทำช่างหัวมันนะใครจะเอาอะไรก็ช่างหัวมันทำไปแล้วเรามีความสุขเป็นพอใครเห็นด้วยเม้นมาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ของเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องและ มาจังหวัดกาญและเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญนะ มีทั้งกาแฟอาหารการกินครบทุกอย่างนะครับมาเอาท้องมาฝากกันได้เลยนะฮะ เอฟ ซี น้องอิงมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย